มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะฮะ ข้อนี้วัดความหมายคำศัพท์ล้วนๆ ยังไงก็ต้องแปลนะครับ เฉลยเร็วๆก่อนตอบเป็นข้อหมาน้อย D dog เดี๋ยวเรามาดูความหมายอย่างละเอียดของแต่ละคำกัน คำแรกครับคือคำว่า rarely แปลว่าแทบจะไม่ เช่นครูเบิร์ตบอกว่า I rarely eat fast food ฉันเนี่ยแทบจะไม่กินอาหารฟาสต์ฟู้ดเลย เพราะว่าฉันเนี่ยชอบทานอาหารของที่บ้านมากกว่า ลักษณะนั้น rarely แทบจะไม่ rarely แทบจะไม่ eagerly จะแปลว่าอย่างกระตือรือร้นฮะ eagerly อย่างกระตือรือร้น เช่นบอกว่า she eagerly opened the gift หล่อนเนี่ยเปิดดูของขวัญอย่างกระตือรือร้นเลย ดวงตาของหล่อนเนี่ยเป็นประกายไปด้วยความตื่นเต้นแหละแกจะได้เป็นเงินสด 5 ล้านบาทหรือเปล่า ฉันอยากได้มากอะไรเงี้ย eagerly ปรากฏได้เป็นลอตเตอรี่นะฮะ eagerly แปลว่าอย่างกระตือรือร้น eagerly อย่างกระตือรือร้นนะฮะ previously แปลว่าก่อนหน้านี้ เช่นบอกว่า I have previously visited the museum ก่อนหน้านี้ฉันเคยไปพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มาก่อนนะ แห่งนั้นมาก่อนนะ และมันเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากๆ น่าสนใจสุดๆ ไปเลย fascinating แปลว่าน่าสนใจสุดๆ previously ก่อนหน้านี้ previously ก่อนหน้านี้ และคำสุดท้ายครับ exclusively แปลว่าเท่านั้น ใน dictionary ของ Cambridge เขาบอกว่ามีความหมายเท่ากับคำว่า only เท่านั้นนั่นเองฮะ exclusively เท่ากับ only exclusively เท่ากับ only เขาบอกว่า the VIP section of the club is exclusively reserved for members เขาบอกว่าส่วน VIP ของคลับเนี้ยนะถูกจองให้สำหรับสมาชิกและแขกของทางคลับ เท่านั้นเราจะเดินเข้าไปใช้เลยไม่ได้ อาจจะต้องแจ้งเขาล่วงหน้า หรือไม่ก็จ่ายเงินก่อนสมัครเป็นสมาชิกก่อนอะไรแบบนั้น exclusively เท่ากับ only เท่ากับ only มาดูโจทย์ของเรานะ เขาบอกว่าโบนัสประจำปีของบริษัทแห่งนี้จะถูกกำหนดโดยอะไรไม่รู้ แล้วก็บอกว่าความสามารถไม่เกี่ยวข้องกับระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง tenure แปลว่าระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งฮะคำที่หายไปคือ exclusively เพราะเขาบอกว่าโบนัสประจำปีอ่ะจะได้มากได้น้อยเนี่ยมันถูกกำหนดโดยความสามารถเท่านั้นฮะความสามารถเท่านั้น มันไม่เกี่ยวกับว่าคุณเนี่ยจะทำงานมานานแค่ไหน ไม่เกี่ยวกับ tenure ระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งนั้นอยู่นะฮะ rarely แทบจะไม่ eagerly อย่างกระตือรือร้น previously ก่อนหน้านี้ความหมายมันยังไม่เข้าเท่าไหร่นะฮะครูเบิร์ตโบนัสมันแบบว่าถูกกำหนดโดยความสามารถก่อนหน้านี้ได้ไหมอ่ะมันก็ไม่เหมาะเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาใช้เป็น present sim สังเกตจากตรง are แล้วก็เป็นโบนัสประจำปี สื่อถึงกิจวัตร สื่อถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเสมอๆ ดังนั้นไม่ควรจะใช้คำว่าก่อนหน้านี้ ซึ่งมันสื่อออกแนวถึงอดีตถูกป่ะ อย่างกระตือรือร้นแทบจะไม่ก็ไม่เหมาะอยู่แล้วเนาะ ตอบเป็น D dog นะ เดี๋ยวดูศัพท์กันนิดนึง determined จะแปลว่ากำหนดฮะ determined กำหนดไม่ใช่กำหนัดนะ unaffected แปลว่าไม่ได้รับผลกระทบ และ tenure ศัพท์ใหม่นิดนึงเนาะ หลายคนอาจจะไม่คุ้นนะฮะ แปลว่าระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง tenure ระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งฮะ เดี๋ยวมาดูคำคมทิ้งท้ายกันครูเบิร์ตเอาคำว่า exclusively ใส่ลงไปด้วย เขาบอกว่า the power to create your own destiny destiny แปลว่าชะตาชีวิต lies exclusively in your hands lie แปลว่ามีอยู่ lie ที่ปกติแปลว่าโกหก แปลว่ามีอยู่ได้ด้วย Embrace it and unleash your full potential potential แปลว่าศักยภาพ unleash แปลว่าปลดปล่อยฮะ เขาบอกว่าพลังอำนาจในการที่จะสร้างชะตาชีวิต มันอยู่ในมือของคุณเท่านั้น สื่อว่าคุณเนี่ยมีความสามารถในการกำหนดชะตาชีวิตของเราเองได้ ได้โปรดยอมรับมัน embrace แปลว่ายอมรับหรือโอบกอด and unleash your full potential และปลดปล่อยศักยภาพของคุณให้เต็มที่ฮะ หลายคนเนี่ยเคยสอบ TOEIC ได้คะแนนน้อย แล้วก็เลิกสอบไปเลย เพราะไปเชื่อว่าเรามีศักยภาพแค่นั้น จริงๆไม่ใช่ ไม่มีใครเก่งภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เกิด บางคนเนี่ยสอบ TOEIC ครั้งแรกเลยได้ 300-400 จริงๆไม่ได้ถือว่าเยอะมาก แต่ปัจจุบันเนี่ยได้ 600 700 800 เกือบ 900 ก็มีนะฮะ อย่างเช่นน้องพิมพิชาคนนี้นะฮะเขาเนี่ยเคยสอบ TOEIC ครั้งแรกได้ 500 กว่าคะแนน พอเรียน TOEIC Go จบไปสอบได้ 735 หรือน้องบางคนเนี่ยเขาไม่เคยสอบมาก่อนเขาไม่มั่นใจเลยฮะ แต่มีเวลาน้อยมาก บังเอิญเขาเตรียมตัวสอบไปตรงจุดพอดี คะแนนครั้งแรกที่ได้ก็ 760 เลย หรือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งเลิกกับแฟนไป แต่เขาก็ทำเต็มที่นะ ถึงแม้จะเสียใจช่วงนั้นแค่ไหนก็ตาม คะแนนเพิ่ม 200-300 คะแนนก็มี จงมั่นใจในศักยภาพของเราเองฮะ ถ้าเกิดมั่นใจ อันนั้นแหละจะเป็นกุญแจที่ปลดปล่อยให้ความสามารถของเราแสดงออกได้อย่างเต็มที่ คอร์ส TOEIC ของครูเบิร์ตช่วยนักเรียนในการปลดปล่อยศักยภาพได้โฆษณาแล้วนะฮะ คอร์สของครูเบิร์ตเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 คอร์สย่อย ใครรีบสอบก็เหมาะมาก ใครไม่รีบก็เหมาะมากเช่นกันนะฮะ เนื่องจากว่าถ้าใครรีบสอบแนะนำให้เรียน TOEIC Go ให้จบแล้วไปสอบได้เลย เพราะคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นการปูพื้นให้ก่อน แล้วมีสอนเทคนิค สอนสูตรลัดครบทั้ง 7 part ที่ออกสอบเลย แค่ 30 ชั่วโมงกว่าๆเรียนวันละ 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ไม่นานก็จบแล้ว เหมาะมากกับคนรีบสอบ แต่ถ้าเวลาเหลือให้มาดู The Update เพราะตรงนี้จะเป็นการเก็งข้อสอบว่าช่วงนี้ออก grammar เรื่องไหนศัพท์คำไหนออกสอบ เพราะอย่าลืมนะฮะว่าครูเบิร์ตเนี่ยศึกษาแนวข้อสอบมาเป็น 10 ปี และได้ 990 เต็มหลายครั้งมาก ดังนั้นครูเบิร์ตจะทราบเลยว่าเฮ้ย จุดนี้ต้องจำนะ จุดนี้ออกสอบ จุดนี้คนหลอกนะ จุดนี้นักเรียนเนี่ยจะต้องใช้ grammar กับคำศัพท์ร่วมกันนะ ตรงนี้จะเป็นการตี scope ให้แคบแคบลง บางคนเนี่ยขยันดีมากแล้ว แต่ไปอ่านสิ่งที่ไม่ออกสอบ จริงๆ การฝึกทำโจทย์ การอ่านหนังสือเป็นเรื่องดีมาก แต่ถ้าอยากเพิ่มคะแนนให้ได้ไว มันต้องเป็นสิ่งที่เขาออกข้อสอบด้วย แต่ครูเบิร์ตไม่ได้สอนให้ในท่องจำว่า 1A 2B ไม่มีที่มาไม่ใช่นะฮะ ครูเบิร์ตจะสอนที่มาที่ไปหมดเลย แล้ว นำสิ่งที่เขาออกสอบมาแต่งเป็นโจทย์ใหม่ แต่ให้สอดคล้องกับสิ่งที่ออกสอบ ถ้าเกิดเข้าใจ หรือแล้วก็จำได้เนี่ย นักเรียนทำข้อสอบได้แน่นอนนะฮะ จะไปก๊อปปี้เข้ามาทื่อๆไม่ได้นะ อันนั้นละเมิดลิขสิทธิ์เขานะฮะ ครูเบิร์ตจะพยายาม แต่งโจทย์ให้สอดคล้องกับแนวข้อสอบจริงมากที่สุดนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเวลาเหลืออีก ครูเบิร์ตให้โจทย์มาหลายพันข้อเลยฮะในแพ็กเกจเนี่ยทำโจทย์ครบชุดก็ได้ โจทย์เน้นแค่ grammar โจทย์เน้นแค่ vocab ก็ได้ สรุปใครไม่รีบเอ้ยใครรีบสอบเรียน TOEIC Go ให้จบไปสอบเลย ถ้า ไม่ได้รีบมากมาดู The Update ให้แม่น 100%ถ้าเกิดมีเวลาเตรียมตัวเป็นปีเลย นักเรียนก็เรียน 3 คอร์สที่เหลือไปได้เลยนะฮะอย่าลืมนะครับปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด วิธีการก็คือเชื่อมั่นในตัวเอง และพยายามเตรียมตัวสอบให้ถูกวิธีถูกจุดตรงจุดนะครับ เจอกันในคอร์สเรียนนะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังครูเบิร์ตครับ